I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven wants.
โมโมมอน
นี่
โมโมมอนเหรออ๋อโม
ปวดหัวยัง
อาโมโมมอน
พี่ โอ้
แจกคนละอันครับ
อะคะ โอเคฮะ
เอาพี่เอาไป
ครับ
เราสร้างบ้านเสร็จแล้วนะฮะ
ถ่ายคลิปอยู่
ก็ได้สร้างบ้านไป
เอาใครเขารู้ใคร
แล้วก็ได้อุ้ย
อ่ะที่ผม
ไม่โดนไข่มุกเอนเดอร์เลยตอนนี้เนี่ยนะฮะได้ไข่มุกเอนเดอร์มา เราจะเข้าไปดูภายในตัวบ้านกันนะฮะ
จะไปไหนเกมมานี่
นี่ฮะมาดูใน
อ้าว
ภายในตัวเซิร์ฟนะฮะ
เฮ้ย
หนักมากเลย
โอเคฮะ
ประตูประตู
นี่ฮะสร้างชั้นสองชั้นสองแล้วครับ
ประตู
โอเคนี่ก็เพื่อนนะฮะ นี่
คุณลืมเปิดประตูให้ผม
นี่ก็คนนี้
โอเค
มารีวิวเซิร์ฟเลย
ที่ที่ที่
ไม่ต้องผมรีวิวไปแล้วเนาะลืมแล้ว
เสียงดังหน่อย
วันนี้มาทำอะไรครับ
ถ่ายวิดีโอไหมครับ
ที่
ไปลงนรกกันไหม
ไปเลย
ไปเลยครับ
ไอ้ผมมีเป็นตัวนั้น
วันนี้มาลงนรกนะฮะ
ไปป่ะ ไปป่ะ
มาหาของในนรกกัน
ลงนรกเปล่า
ไปลงน้ำแล้วครับเธอทีรัก อ้า
ประตูไหนอะ
ลงนรกเนี่ย
คุณเข้าได้นะ
บ้านบ้านผมมีประตูนรก
เข้าได้ไหม
เข้าได้ไหม
ตอนนี้ผมบิน
ไหน
ลองเข้า
ดูเหมือนจะหลุดจากเซิร์ฟนะฮะ
ครับดูดิ
มีประตูนรก
คุณเอ็กซ์ ผมลอยได้
อืมบ้านผมเข้าได้บ้านผมเข้าได้
เข้าได้
อ๋อ ไม่ตอนนี้กำลังตรวจอาการจะหลุดจากเซิร์ฟ เขาแป๊บ
ลงได้
เข้าไม่ได้อะครับ
เข้ามายังพี่
เฮ้ยเจอผู้หญิง
ตอนนี้เอาโอ้โห ตอนนี้นะ คุณคุณอ่าผมจะขับรถนะอุ้ย อ้าวเฮ้ย เกิดอาการเอ้ยเข้าได้ครับเข้าได้เข้าได้ เอ้ยเอ้ยเข้านรกได้นี่ไงเข้ามาแล้ว อุ้ยเนื้อเนื้อเนื้อ
นะครับเพื่อน
เอ็กรับทีพีหน่อย
เกิดเกิด เป็นไหมคะ
รับหน่อย
ไอ้เจ
อย่าดูถูกปืนผมนะ พี เอส พี วัน
อืม
อ้าว
เจเจ
นี่ฮะมาอยู่ในนรกนะฮะบ้านใคร
อย่าเอาหัวไปสิ
ไอ้สารลงโทษไหมเจ
ต่างๆนานา วันนี้มาหาของในนรกกัน
เอา เล็กละ
เนี่ยฮะ
เอ๊ะเดี๋ยว
พี่ไม่มาวะพี่
ทำไมไปทีนึงอ่ะ
เป็น
บ้านผมด้วยนะ
พี่
อ้าวยิงประตูเรื่อยๆแล้วมันฆ่าผม
เป็นเป็นสภาพนรกอันแสนเน่านะฮะ เนี่ยฮะระวังกันเอาไว้นะฮะ
เอาหัวขึ้นมาเอาหัวขึ้นมา
ไม่ให้
นรกแม่งอยู่ไม่สบายแน่นอนนะ
อือ
เข้ามาดูกัน
เอาสิ
มีตัวอะไรบ้าง อุ้ยดาบทอง นี่ มันก็อยู่กับผม
อาทีวีไหนคะ
ตอนนี้อยู่ในนรกกันแล้วนะ
อ่าเซิร์ฟนี้ของตกเยอะนะฮะ
รับ
สี่ขีด
เอาหัวขึ้นมานะน้อง
รับดีๆหน่อย
ง่าย The time is
แหลกแหลก
รับดีๆหน่อยครับรับดีๆหน่อย
ten o'clock
แหลกนะฮะ
P M.
เฮ้ย เดี๋ยวเขาอัดแค่เขาอัดแค่สิบนาทีพอนะ
โดนแล้ว
เขาอัดแค่สิบนาทีพอ
ไม่ซื้ออะไรไม่ใช่
อันนี้เป็นสภาพนรกนะฮะ แหลกนิดนึง
รับไอเจ
ขอโทษนะฮะที่แหลก
รับดีๆหน่อยครับ
แหลกประมาณนี้แหละฮะ
ผมมีพวกหินดำด้วย
ด้าน
เอออยู่ดีก็มีคนโยนมาให้ผม
เฮ้ย อะไรอะ
ขอ
แอดต้นไปแล้ว บ้านเรามีตั้งเจ็ดอันแอดเอาไปหมดเลย
อุ้ย
แอดบอกไปเอาอย่างไรแล้วแอดก็ดึงออกมาจากตัวเราได้ไงไม่รู้ ตอนที่เราเติมเงินอ่ะผมเอาหนังสือแล้วของหินดำเขาว่าจะเอามาจากไหน
ด้านนะมันของมีค่านะรู้ไหม
ตอนนี้ผมอยู่ในนรกแบบเกรียนๆนะ
บ้านใครอ่ะคน บ้านใครอ่ะ
โอ้เกือบแล้วเนี่ยมา
เป็นสภาพนรกนะฮะ
อย่าเพิ่งทำอะไรทั้งสิ้นนะน้อง
เป็น
ใช่ไหม
สภาพนรกของที่นี่นะฮะ
พี่อยู่ไหนกันเนี่ย
อยู่ในนรกครับ
แหลกกว่าคลิปที่แล้วอีก
ในโรงงานลูกเทวี
ไปนะไปนะ
อืมอืมอืม
ไอ้
อืมเข้าไปดูนรกไม่ได้อะ
เอ็ก ชัด
ไปแล้ว ไปลงนรก ไปไป
โอ้ย โอ้ยยอด
นี่ฮะเป็นสภาพ
เฮ้ยซอมบี้หมู
โอ้ย
ช่วยด้วยผมโดนซอมบี้หมู
สภาพนรกมันเป็นอย่างนี้นะฮะ
โอ้ย เอาไอ้เอ็ก
อืม
วิ่งมารับลูกกระสุนแทนตอมหมูซอมบี้เร็ว
ไหนกันไหน
ตอนนั้นมันลุมก็ทีนึงแล้ว
รับซีพี รับซีพี
นะ
รับซีพี
คุณอยู่ไหนเรือ
ที่
เฮ้ย
มาแล้วก็ทีนึงแล้วนะ
พี่บอก กำลังใจด้วยพี่มาเลย
อย่าเข้ามานะ
พี่อยู่ไหน
อย่าไปรับแทนหมูซอมบี้มานะ
ไหนพี่อยู่ไหน
อยู่ด้านหลังของประตูวาร์ปครับ
อ๋อฉันมีกล่องกัน ไหนไม่เห็น
แล้วหมูซอมบี้ยืนอยู่บนประตู
อ๋อเจอแล้วผมเจอแล้ว
เอาอีกนัดนะ โอ้ไอเอ็ก
ตายด้วยเว้ย
ไม่ตายมั้ง เองในนั้น
ผมขอนะ ถ้าผมไม่ชอบ พี่
ว้าว ว้าว
พี่ผมขอกล่องค้ำหน่อยเดี๋ยวมีมั่ง
ครับผมครับได้
ก็
ใครมีกล่องค้ำ
นี่เป็น
อืมไม่มีกล่องครับแต่ครับได้
มั่ง
ครับเฟยเจ
เห็นอยู่ใช่ไหมครับว่านี่เป็น
ไม่
มีแล้วได้
นรกสภาพนรกของที่นี่
ไหนขึ้นมาดูบนท้องฟ้าพี่ดูพี่ดูเลยดิ
สภาพนรกของที่นี่ก็
ตัวเอ็มอ่ะใครที่ตัวเอ็มมันมากไหนขึ้นมาดูบนท้องฟ้า สองคนเลยสองคนเลย
นี่ฮะเป็นสภาพนรกของที่นี่นะฮะ
เนาะครับ
เราเขาจะจบคลิปแล้ว
อ่ารีวิวอะไรอุ้ยโอ้โหผมรับไม่ได้แล้วผมโดนกิน แฮชช็อตเลยด้วย
ไอเจครับ
สมควร
เอ็กเขาจะจบคลิปแล้วนะ
ทีพีมาสิ นี่แหละคือกรรมตามสนอง
จะจบคลิปแล้วมาสปาวทั้งหมดเลย
โอ้โหแป๊บเดียวเอง
นี่แหละ
วันนี้มามารีวิวแค่เอ่อ มารีวิวแค่นรกของที่นี่นะฮะ ก็อืมคนในเซิร์ฟก็ดูกันนะฮะ
อันนี้เดี๋ยวนึงก่อนจบก่อนจบจุดพูดให้
คนในเซิร์ฟก็เยอะพอสมควร
จุดพูดเอาก่อนจบ
ดีมากดีมากเดี๋ยวเราจะช่วยจุดที่
โอเคฮะ ทุกคนฮะหันหน้ามาทางนี้ บ๊ายบาย
ระเบิดนะครับเขียนระเบิดให้นะตอนนี้
หลังไป
จุดระเบิด จบคลิปฮะ
ไงล่ะ
ขอบคุณที่รับชมครับ
ขอบคุณที่รับชมครับ